เลข 3 ตัวมันเข้ายากขอ 2 ตัวแบบเต็มๆ 2 ตัวล่างได้บ่ปู่ เพิ่นก็เลยเขียนให้นะครับมื้อนั้นเพิ่นเขียนให้คือเลขล่างนะครับ81เพิ่นเขียนให้81
คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางช่องครับผม ความเดิมของงวดที่แล้วเลขของปู่เพชรเงินนาคราชเพิ่นมาให้แอดไว้ก็คือ81นะครับล่างคือ81ตัวเดียวเลย นะครับผล ออกสลากของรัฐบาล งวด ที่แล้วนะครับผมก็คือล่าง87แต่ผู้บางคนเพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นว่าเลข1กับเลข7เป็นตัวเดียวกันนะครับผม แล้วก็มื้อนี้แอดจะมาเว้าสู่ฟังว่าเลขของปู่เพชรเงินนาคราชนะครับเพิ่นมาให้แอดไว้ตั้งแต่ต่องวด แต่ว่าแอดบ่มีเวลาลงคลิปให้เพราะว่าก็มีติดภารกิจหลายอย่างนะครับผมต้องขอโทษขออภัย ที่นี่ ปู่เพิ่นมาแอดได้ถามว่าปู่เลขล่างคือบ่เข้า เพราะว่าแอดขอเลขล่างเพิ่นนะครับ ว่า3ตัวมันออกยากก็เลยขอเลข2ตัวเพิ่นก็ว่าเข้า เพิ่นว่าก็คือว่าให้แล้วก็ตรง ก็เลยแอดก็เลยถามว่าบ่เลขบ่เข้าเลขเข้าได้จังได๋ปู่ให้81เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้ถูกแล้วเพิ่นให้ถูกแล้วเพิ่นก็ย้ำว่าเพิ่นให้ถูกแล้ว8แสดงว่า81ของเลขปู่เพชรเงินนาคราชก็คือ1กับ7เป็นตัวเดียวกันฉะนั้นแล้วนะครับ FC ทุกท่านให้พิจารณาเบิ่งนะครับผมอันนี้เป็นแนวทางเด้อครับผมเลขงวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2568นะครับเลขปู่เพชรเงินเพิ่นมาให้แอดไว้ เลขล่างนะครับเพิ่นมาให้เลขล่าง ก็คือ57นะครับ57เพิ่นให้แอดเลือกเอาระหว่างเพิ่นมีเลขให้เสนอให้2ตัวคือมี54ตัวหนึ่งนะครับผมมี54แล้วก็57แอดก็เลยเลือกเอา57นะครับผมตัวเดียวนะครับเลขล่าง57นะครับเลือกเอาตัวเดียวอย่าลืมนะครับเลือกเอา57 57แสดงว่าถ้าเป็นคือจังของงวดที่แล้วนะครับ กะ1เป็น7อันนี้เพิ่นให้57 7ก็อาจจะเป็น1ก็ได้อาจจะเป็น51ก็ได้นะครับล่างนะครับล่าง กันนี้ก็ให้พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับเลขปู่เพชรเงินนาคราช FC บางท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางแต่ว่าเลขบนที่นี่เลขบนนะครับเลขบน เดี๋ยว ให้เข้าไปเบิ่ง เลขทำพิธีนะครับเพราะว่า ปู่บอกว่าเลขบนให้ไปเอามือทำพิธีซึ่งอาจารย์เส้นขาจะทำพิธี ขอหวยนะครับ ขอตัวเลขจากปู่เพชรเงิน ก็คือวันที่ 29 นะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามไว้ ก็จะได้รู้จักนะครับว่าเป็นตัวใดสำหรับเลขบนนะครับ แต่ว่าเลขล่างหรือแนวทางนะครับ เลขล่างนี่ที่ปู่เพิ่นมาให้แอดไว้นะครับ ที่ฟันธงเลยก็คือ 57 นะครับ ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าแอดเลือกเอาตัวเดียวก็คือเลือกเอา 57 อันนี้ก็ให้พิจารณาเบิ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ ให้ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมาครับ ถ้ามักกะจัด คันขัดกะผ่านนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันนะครับผม เพราะว่าแอดบ่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับผม แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะครับผม ท้ายนี้นะครับผม แอดก็ขอฝากนะครับ FC ทุกท่านที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel อยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผู้ใดอยากได้แนวทางดีๆเด็ดๆก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม